สวัสดีครับเพื่อนๆ ใต้คลิปวิดีโอจะมีช่อง YouTube อยู่ กดไปที่ช่อง YouTube จะมีหน้าหลักกับวิดีโอ กดวิดีโอแล้วลูดดูคลิปเหรียญของเก่าโบราณต่างๆจากทั่วโลก สี่ร้อย กว่าคลิปได้เลยครับ ช่องนี้เราจะรวบรวมของเก่าโบราณหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลกมาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกัก มาดูกัน ขออนุญาตเปิดเสนอราคาโดเรมอนระบบปกติ ของครบมือหนึ่งแพงมาก ราคาขาดทุนไม่มาก มาปิดให้ครับ ขอคนพร้อมโอนส่งลงทะเบียน เจ็ดสิบ บาท กล่องใหญ่นะครับ ก็มีคนปิดไหมอ่าดูก่อน ขายต่อไป จิ้มไปเลยนะครับ
カードをスキャンして答えてね。スキャンしたいカードの面を僕に向けるんだよ。西暦から教えて。今カードをスキャンして答えて。
อ่า ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้ผมจะให้ดูทีละภาพเนาะ นี่ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน หนึ่ง วิ สอง วิ สาม วิ เลื่อน กดหยุดเลยครับ ดูภาพเองครบ สาม วิ ก็จะเลื่อนนะ โอเค กดหยุดดูภาพเองเลยครับ ครบ สาม วิ ผมจะเลื่อนนะ โอเค กดหยุด สาม วิครับ กดหยุดดูภาพเองให้เวลา สาม วิ เลื่อน กดหยุดได้เลยครับ ให้เวลา สาม วิ เลื่อน ว้าว โมเดล figure ของแท้ แปดพันห้าร้อย บาท แล้วเขาจะขายกี่บาท อันนี้ของอะไร อืม Shopee หรือ Lazada โอเค ดูอีกรอบนะครับ
てね。スキャンしたいカードの面を僕に向けるんだよ。西暦から教えて。今カードをスキャンして答えてね。スキャンしたいカードの面を僕に向けるんだよ。西暦から教えて。今カードを。
โอเคครับ อย่าลืมติดตามช่องนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ